ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Super Model Network บริษัทของเราเป็นโมเดลลิ่งหนึ่งในประเทศไทย ที่มีการดูแลน้องๆสมาชิกด้วยระบบ network ท่านสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.supermodelnetwork.com หรือโทร 02 945 5500 นะคะ
ยินดีต้อนรับศิลปินทุกท่าน เข้าสู่โลกแห่งวงการบันเทิงกับ Super Model Networks เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะนำทุกท่านไปสู่ความสำเร็จ เป็นดวงดาวที่เจิดจรัสอีกหนึ่งดวงในวงการบันเทิง เป็นนางแบบ นายแบบ นักแสดง นักเต้น นักร้องชั้นนำของเมืองไทย ซึ่งจะก้าวไปในระดับสากล ผมขอให้ความศรัทธาและความใฝ่ฝันที่ดีๆ ของศิลปินทุกท่านที่มอบให้กับผู้ชม เป็นความจริงในเร็ววันครับ สวัสดีครับ ผมกิรติ อนันต์สุวรรณชัย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Super Model Networks หลังจากที่ผมจบการศึกษาจากโรงเรียนการแสดงไทยทีวีสีช่อง 3 รุ่น 9 ในปีพ.ศ. 2521 ผมก็ตั้งปณิธานที่จะสร้างสรรค์บริษัทจัดหานักแสดงให้ทัดเทียมระดับสากล จึงได้เข้าเรียนการบริหารธุรกิจในสาขาการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง และใฝ่หาความรู้ด้านทรัพย์สินทางปัญญา ในโครงการอบรมผู้ประกอบการทรัพย์สินทางปัญญา จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า พระนครเหนือ เพื่อก่อตั้งและพัฒนา Supermodel Networks จนปัจจุบันมีการดำเนินงานมากว่า 10 ปี Supermodel Networks มีผลงานที่เราภูมิใจมากมาย อาทิเช่น การประกวด Miss Thailand World การประกวด Supermodel Networks Contest การออกแบบการแสดงให้กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การออกแบบและร่วมดูแลการผลิต Coca-Cola Thai Kids on the Move ร่วมออกแบบและผลิตการแสดงสำหรับ Oishi Green Project ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า Supermodel Networks จะเป็นหนทางสู่ดวงดาวระดับโลกให้กับศิลปินชาวไทย ขอบคุณครับ Supermodel Networks ได้มีโอกาสให้ความรู้ด้านการแสดง แก่ศิลปิน นักแสดงที่เติบโตในวงการบันเทิงมากมาย ทั้งเด็ก วัยรุ่น หรือผู้บริหารที่ชอบวงการบันเทิง ดังภาพที่ปรากฏนี้ และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักแสดงรุ่นใหม่ ที่จะเป็นดาวดวงต่อไป จะเป็นคุณ Supermodel Networks เปิดโอกาสให้ศิลปินในสังกัดทุกท่าน ได้พัฒนาศักยภาพในการฝึกฝน การทดสอบหน้ากล้อง การเรียนเต้น เรียนการแสดง การใช้เสียง ในหลักสูตร ระดับเบื้องต้นอันเป็นมาตรฐาน โดยเราเปิดให้เรียนฟรีในวันเสาร์ให้แก่ศิลปินในสังกัด โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ Supermodel Networks มีระบบการจัดการผ่านสื่อออนไลน์ ที่มีความรวดเร็ว ปลอดภัย เราจะจัดให้มีการถ่ายรูปศิลปินในสังกัดฟรีตลอดชีพ และศิลปินในสังกัดทุกท่านจะมีเว็บไซต์เพื่อการส่งงานตลอดชีพ โดยเราจะเป็นผู้สร้างสรรค์ให้งดงาม ขอเรียนย้ำครับ ถ่ายรูปฟรีตลอดชีพ เว็บไซต์ส่งงานฟรีตลอดชีพ Supermodel Networks จะเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ เว็บไซต์และรูปของเขาเหล่านี้ ในระบบเครือข่ายออนไลน์ หรือ network ออนไลน์ ให้กับผู้ผลิตในวงการบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศ ซึ่งนักแสดงทุกท่านสามารถดูข่าวการคัดเลือกนักแสดง พร้อมค่าตัวที่เหมาะสมผ่านทาง Supermodel Networks Facebook Twitter Google Plus ได้ทุกวัน Supermodel Networks ได้ก้าวเข้าสู่การเป็นธุรกิจทีวีออนไลน์ ที่สามารถดูได้พร้อมกันทั่วโลก ทั้งในมือถือและคอมพิวเตอร์ เราจึงพร้อมที่จะเป็นเวทีให้ทุกท่านได้แนะนำตนเองผ่านสื่อทีวี อินเทอร์เน็ต และเวทีการแสดงทุกที่ เรามั่นใจได้ว่า Supermodel Networks จะเป็นอีกหนึ่งหนทาง ที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จ เป็นดวงดาวที่เจิดจรัสอีกหนึ่งดวง มีอนาคตที่มั่นคงและสดใสในวงการบันเทิง
หากท่านใดสนใจสมัครสมาชิก สามารถสมัครได้ตามช่องทางดังนี้ค่ะ 1. สามารถสมัครผ่าน www.supermodelnetwork.com และสามารถจ่ายค่าสมัครผ่านทางธนาคารไทยพาณิชย์ หรือธนาคารกรุงเทพตามสะดวกนะคะ และช่องทางที่ 2 สามารถเข้ามาสมัครได้ด้วยตัวเองที่ออฟฟิศรามอินทรา 39 บริษัทเปิดทำการทุกวัน ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะคะ และการสมัครเป็นสมาชิกตลอดชีพในส่วนนี้ เราจะมีการทำเว็บไซต์ มีถ่ายรูปให้ฟรี เพื่อนำรูปไปลงหน้าเว็บไซต์ของบริษัท และเป็นรูปที่ใช้ในการส่งงานด้วยนะคะ ท่านใดที่สมัครเป็นสมาชิกในส่วนนี้ เมื่อมีงานใดเข้ามาก็ตาม เราจะเลือกคุณก่อนเสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก วัยรุ่น หรือผู้ใหญ่ ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกของเราได้หมดค่ะ ค่าสมัครเพียง 5,000 บาท สมัครครั้งเดียวก็เป็นสมาชิกตลอดชีพเลยนะคะ